ซาว ครั้งที่3อำนวยซาว คนหลังเวทีครั้งที่3กับพวกเรา BOTH Audio Technic วันนี้รูปแบบเดิมกับการทำระบบเสียงเสียเขียวอ่ะ เฮ้ย มานี่มานี่ เจ้าจับข่อยเองได้นี่
กุญแจมือเอาใส่
ข่อยจับเจ้าไปให้จัง
เลียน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 
เฮ้ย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  เก่งมาก เก่งกับเด็กแล้ว เก่งคักกับเด็ก อย่ามาดอย่ามาด ตู้เบส เทอร์โบ ข้างในนี่ โอ้ยเมีย นี่มาเบิ่งเอาเบิ่งเอารถกี่คันอธิบายวะ อธิบายไล่ๆ อ๋อ อันนี้ก็แอม มีจากแท่นมีหาแท่นปุ่นนะ หัว หาแท่น นี่โน้ตบุ๊ก ไหนมาด้านว่าสิบ่อธิบายเด้ เอาอดบ่ได้ โน้ตบุ๊ก ข้างหลังโน้ตบุ๊ก เป็น EQ แล้วก็เป็น คอร์ดอนาล็อก คอร์ดดิจิตอลใส่ตัวบนได้ ตัวไฟงามอ่ะ เห็นปะ วันนี้เราใช้คอร์ด ตัวบนนะครับ ติดตั้งมา จากปีแล้ววะปีครึ่งป่ะครับ1 ปีกับอีกครึ่งปี อันนี้ mix อันนี้ mix รถทำจาก composite นั่นป่ะครับ นี่ composite อันนี้สติ๊กเกอร์ เมื่อไหร่ มีหม้อดึงไฟด้วยนะครับคันนี้ใช้กับเวทีแล้วก็ ใช้แห่ครับ ใส่ฟอนออมบ้านได้ ข้างหลัง มีตู้ข้างหลัง สำหรับด้านล่างนะครับเอาไกลๆนะเดี๋ยวคนสิวิน ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง เอาไว้เฮ็ดหยังครับ
เครื่องปั่นครับเครื่องปั่น
<laughs> เครื่องปั้นครับนี่ เครื่องปั้นจะอยู่เมืองนี้ ข้างบนก็มีตู้กลาง2 ดอก เอ้ยสองใบโอ้ยเบื่อไว้แล้ว เลี้ยน้ำเด็กหน่อยว่าหัน ไปแล้วนักเลงไปแล้ว นี่ครับเครื่องปั่นสำหรับวันนี้ครับ โอ้ย กล้องท้ายกูแน่กล้อง <laughs> นี่ครับเครื่องปั่นสำหรับวันนี้ครับ นี่สีแดง นี่ อันนี้ ก็มี การบำรุงรักษา มีประตูด้านหน้าและด้านหลังครับ นี่เห็นป่ะเนี่ย นี่ก็เป็น เก็บงานแล้วก็ AVR ตัวนี้ AVR ได้ผู้ใดบ่เคยเห็น AVR เป็นตัวใดนี่ครับ เป็นปลั๊กเสียบนะครับ เวลามันพังก็ถอดเสียบได้ เมียนี่ก็ได้สตาร์ท อันนี้ยังครับ กล่องขี้ ไปพอแล้วพอแล้ว